เป็นไงบ้างวะ ตำรวจบอกกูว่า มึงยอมรับผิดแทนอาเจกทั้งหมด
กูทำเอง ทำเป็นทุกอย่าง
แต่มึงก็รู้ว่าถ้ามึงยอมรับผิดอะ โทษมันจะเบาลงนะเว้ย ถ้ามึงไม่ทำวะ
ก็กูไม่ใช่คนเนรคุณเหมือนมึงไง มึงก็รู้ดีไม่ใช่เหรอ ว่าเขาเลี้ยงดูมึงมา ช่วยเหลือมึง แต่มึงกลับเลือกคนอื่น มึงเห็นผู้หญิง ดีกว่าผู้มีพระคุณงั้นเหรอวะ แบบนี้เขาเรียกเนรคุณเว้ย กูยอมติดคุก ดีกว่าเป็นแบบมึง
มึงก็รู้ว่ากูรักมึงนะเว้ย แต่กูเข้าใจ เมื่อกูคิดไม่ตรงกัน และกูยอมเนรคุณเว้ย เพราะกูไม่อยากให้คนที่กูรักอย่างมึงกับอาเจก ต้องไปทำร้ายคนอื่นอีก
ผมทำเองทั้งหมดจริงๆครับ
นายก็รู้โทษดีไม่ใช่เหรอ ถ้าไม่ได้ทำ ก็ไม่จำเป็นต้องรับผิดแทนใคร แค่บอกความจริงมาก็พอ
ผมทำเองครับ
จริงๆแล้วนายเอง ก็ไม่ได้เกี่ยวดองเป็นญาติกับเตชะดำรงสกุลเลย จะทำไปทำไม นอกจาก เขาจ้างให้นายเป็นแพะใช่ไหม
ไม่ครับ ไม่มีใครจ้างผมทั้งนั้นนะ ผมทำเพราะผมแค้น แค้นแทนผู้มีพระคุณกับผม ที่เขาถูกเอารัดเอาเปรียบ ทำงานถวายหัว แต่กลับถูกมองข้าม ยังโดนแย่งความรักไปอีก แต่ว่าคราวนี้ เขาต้องได้ ในสิ่งที่เขาควรได้
นายทำทุกอย่างคนเดียวงั้นเหรอ
ครับ ผมลงมือคนเดียว
BUGABOO อินเตอร์